ไปยัง โอ้ สามสี่ตัวตัวนี่ นี่ก็ถึกเป็นคู่อีกแล้วครับพี่น้องโอ้ นี่จะถึกเป็นคู่เป็นคู่ครับครับอันนี้พุดมองกันแล้วแหละครับนอนในลายอันนี้ลายลายแห้งตึบอยู่ครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาหว่านแหครับ ใส่มองดักไว้แต่ก็หว่านแหไล่ครับไล่ถึกมอง นี่ก็จะมาล่องไล่ไปตื้นๆนี่แหละ เมื่อวานตรงตื้นๆ ใส่มองกับใส่ตื้นๆนี่ครับ ครับพี่น้องนี่ ลายครับพี่นนท์ นี่เดียวครับ เออมันเหรอ ลายอยู่ครับเนี่ย ครับ อืมครับ โอ้มือนี้ลมแห้งพี่น้อง สองตัวสามตัว สามสี่ตัว ลม โอ้แค่นี้คือครับนะครับที่แต่ว่ากระเดือดเลยครับ อืมครับ ถึกลายครับ ไปยัง เจ๋งอย่างนั้น ว่ายังดินเลยเป็นไงเลยวะ ออกแล้ววะนี่ บ่เห็นเลย ดินพรวเลยว่ะ คอล่ะ ปลายังเนาะ ปลาเนี่ยดินพรวนกตีนเนี่ยออกไฟออกล่ะ มาอยู่ ไม่ปลาคออ่ะ เออ ปลากระเดือกสองตัว ครับที่มันนี่ที่พาพี่น้องมาเบิง ยามมองครับผมใส่มอง ไว้สองหัวครับ ผมก็หว่านแหไล่ครับมาเบิงมาสิถึกบ่มัน มาสิถึกบ่ครับนี่ มองกับมอง สามเส้นเลยพี่น้อง สามเส้น มีถึกในบ่นี่เนาะ โอ้ถึกตัวนี้ ได้แล้วครับ ตัวหนึ่งครับนี่ ตัวหนึ่งแล้ว นี่สองตัวสามตัวอู้ ห้องนี้ถึกอีกครับ นี่สามตัวตรงนี้นะครับมองเดียวนี่ ครับ สามตัวสี่ตัวแล้วครับ เออ นี่ครับ อืม ตั้งอุปกรณ์ ใส่กล่องใหม่ก่อนครับ สี่ตัวแล้ว นี่ครับนี่อีกแล้วนี่ ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วที่ นี่เอาอีกแล้วครับพี่น้องนี่ นู่นอู้ทางพุ่นกระทึกอยู่ละ นี่ครับเห็นไปเรื่อยๆอยู่นี่ วันนี้ก็ถือปลาขะแยงครับนี่ นอน ขะแยง มาตั้งที่หายปลาขาว นี่ครับปลาขะแยงครับ โอ้นี่ นี่ปลาขาวครับ มองสามเส้นพี่น้อง นี่ก็ปลากระเดือด ครับนี่สองสามตัวสี่ตัวครับ นี่ครับ ห้องนี้ ครับห้องนี้ห้องนี้ก็ถึก ห้องนี้ปีเป็นคูเลยครับนี่ปุ่มเป็นคู โอ้กล่องหมุนติวๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ นี่ก็ถึกเป็นคู่ครับ นี่ก็ถึกเป็นคู่อีกแล้วครับพี่น้องโอ้ คือจะถึกเป็นคู่เป็นคู่ครับ ครับพี่น้องนี่ ก็ถึกหลายอยู่ครับ นี่ ใส่มองครับอันนี้ ยามมองกูมองนี่ได้ครับปลา ปลาแยงปลาขาวครับ ปลากระดีนะครับ ก็ถึกดีอยู่พี่น้องเออ นี่ก็ พาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งหัวที่สองอีกครับ โอ้ลมแห้งเดี๋ยว หว่านแหก็บ่ถึก กูมอง ไอ้หว่านแหเห็นดินมึงนี่เองคือเราบ่อยู่หลุดหรือเปล่า หลุดแล้วนี่ นี่ นี่หนสองโตแล้วมึงนี่นะ ไอ้หูหลุด บ่มีเลย ตัวเดียวเลย นี่ป้าจุนเกี่ยวให้ โอ้ สามสี่ตัวตัวนี่ ป้าจุนป้าจุน บ่มองลึกจังซี่ มันน่าที่เกี่ยวดีเลย นี่ครับก็ยามมองก็ได้หลายโตอยู่ครับ หลังจากหว่านแหก็บ่ได้หรอกครับ วันนี้ก็มายามมองครับ ได้ เจ็ดแปดโตเก้าโตครับพอแล้วเศร้าอยู่ ไอ้คนเดียวมาหว่านแหนำครับหว่านแหไหลแล้วก็ใส่มองครับ ก็ถึกได้หลายตัวอยู่ครับวันนี้ก็สิมาปลดมองครับปลดปลาครับอยู่มองครับ ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องนี่ ปลดไปแล้วง่ายเนาะครับ ใส่มองครับ วันนี้ หว่านแหนำ ใส่มองนำครับ ขึ้นมาปลดอยู่งามใหม่นี่นะทั้งห่มใหม่ ปลดแล้วง่ายเนาะนี่ มองสามเส้นครับ นี่หัว มองหัวนี้มันมันนำครับเนาะ มองหัวนี้ก็คือเป็นมอง เอฟ ซี จากอำเภอสังขะครับเพิ่นส่งมาให้ ส่งให้โดนเติบแล้วครับแต่บ่เคยได้ใช้หรอกครับ เป็น เอฟ ซี ทางอำเภอสังขะชื่อเพิ่นก็ อนุชัย พิมพ์สอนครับ อนุชัยพิมพ์สอนอยู่อำเภอสังขะเฒ่าแก่ มองครับเพิ่น ก็ส่งมาให้ ใส่ครับแต่บ่ใครได้ใส่ดอกมองทีครับ ส่วนมากสิใส่แต่มองห่างครับอยู่ซี่ อยู่กุดใส่แต่มองเจ็ดเส้นครับตัวใหญ่ครับ แต่มองที่นี่ก็บ่ใครได้ใส่นะครับแต่มื้อนี้แหละเอามาใส่ครับ มาใส่อยู่น้องครับมาใส่แล้วก็หว่านแห หว่านแหไหลครับ มันก็ถึกดีอยู่ครับพอได้ ปิ้งอยู่ครับ หว่านแหก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เป็นปลา ขาวครับ ปลาสายตัน ได้ปลาขะแยงหลายๆของครับ ไปต้มแซ่บดีเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ มื้อนี้ก็สิกินปลาตัวน้อยแหละครับ เพราะว่าปลาตัวใหญ่ก็กินมา หลายมื้อแล้วครับ ใส่มองห่างครับ ปลาขะแยงครับต้องหักเงียงก่อน คันบ่หักเงียงก็ส่ง ปลดยากอยู่ครับ ปลาขะแยงครับ ปลดทันแล้วทรงสิแห้งแล้วเด้อครับเนี่ย อากาศร้อนแรงครับมื้อนี้ กลางเว็นโอ้ร้อนร้อน ช่วงช่วงเช้าครับ อากาศ ทรงสิเย็นแหน่จักหน่อยทรงสิหนาวครับ กลางคืนนี่ตอนสิแจ้งนี่ต้องหาหาผ้าห่มนะครับ มาแปลกครับ มาหนาวเดือนห้า ช่วงเช้าครับ ยามแลงนี่ร้อน ช่วงเช้าก็ทรงสิหนาวครับ สงสัยอะฝนสิบ่ดีดอกว่าปีนี้พี่น้องคันอากาศแบบนี้ ได้ยินคนเฒ่าเอ้อคนเนี่ยแต่ผมเป็นเด็กน้อยเพิ่นเว้า ไว้ว่าให้สังเกตเบิ่งเด้อครับ เดือนห้า คันยามแลงร้อน ใกล้สิแจ้งนี่ หนาวเอาผ้าห่มนี่ก็ว่าปีนั้นนี่ฝนสิแล้ง ฝนบ่ดีครับ ผมสังเกตเบิ่งมาหลายปีหลายเทื่อแล้วครับทรงสิแม่นอยู่ครับแม่น หนาวเดือนหนาวเดือนห้าเลยฝนปีนั้นนี่บ่คือดอก ครับมื้อนี้ถูกถึงปลา หลายอย่างอยู่ครับ ทั้งปลาขะแยงปลาไส้ตัน ปลาขะแยงเนี่ยปลาไส้ตันปลาขาวมน ปลากระดือปลากระเดิดครับ ปลาขะแยงก็ตัวงามๆอยู่ครับนะ ปลาขะแยง ขะแยงตัว มันโตกับเกี่ยวหลายครับพุดที่บ่ใช่ยาก ครับอันนี้พุดมองกันแล้วแหละครับนอนในลาย อันนี้ลายลายแห้งตึบดูครับนี่ พี่น้อง ลายลายแห้งครับพี่น้อง อืมประมาณอีก เกือบสามโลเพิ่นแล้วครับ มื้อนี้ มาใส่มองมายามเอามาหว่านแหกับยามมองครับ ได้ลายมาปลดแล้วแล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องที่มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งไป อีกเรื่อยๆนะครับ ถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับมื้อหน้าพบกันใหม่อีกครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ